จากกรณีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ลงพื้นที่ไปติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลที่จังหวัดพะเยา โดยมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพะเยา พรรคเศรษฐกิจไทย มาให้การต้อนรับ ต่อมาจากเพจ Facebook สรยุทธ สุทัศนจินดา กรรมกรข่าว ได้โพสต์คลิปขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสได้นำพวงมาลัยคุกเข่าไหว้พลเอกประวิตรบนเวที โดยระบุข้อความว่า ซีนใหญ่กลางกว๊านพะเยา ธรรมนัสคุกเข่ายกมาลัยกรไหว้พลเอกประวิตรกับพรรคพลังประชารัฐ วิรัชหยอดหวานลูกกลับบ้านพ่อดีใจหุงข้าวไว้รอ